สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมในช่อง ทู ที Channel นะครับมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งตั๊กแตนปาทังกานะครับ อ่าตัวที่เพิ่นเพิ่งแตกได้ประมาณห้าหกมื้อนะครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นการเลี้ยงอนุบาลเพาะเลี้ยงไว้อีกประมาณสามขีดแล้วครับไข่ของตั๊กแตนของเฮานะครับ แต่มื้อนี้อ่าเฮาก็ได้ทำการเอาใบตองให้เพิ่นกินไหมแล้วครับพี่น้องหลังจากที่ เมื่อคืนนี้นะครับเฮาได้ทำการเอาใบตองให้เพิ่นกินเบิดคืนแล้วครับพี่น้องตื่นเช้ามากอะ รู้สึกว่าใบตองเก่าก็เหี่ยวๆให้สอยๆนะครับมื้อนี้ผมก็ได้ทำการตัด ใบตองนะครับใบตองใหม่ๆเพิ่นกินใหม่แล้วครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับลักษณะตัวของเพิ่นก็จะออก สีตัวดำๆแล้วก็หัวออกสีส้มๆแดงๆน้อยนึงแล้วครับพี่น้องนะครับ ส่วนไข่ที่เพิ่น นี่ครับส่วนไข่ที่ผมเอามาวางไว้นะครับก็รู้สึกว่า น่าจะแตกออกมาเบิดแล้วครับพี่น้องนะครับ หลายๆตัวหลายๆอ่า หลายๆตัวหลายๆไข่ก็เริ่มแตกทยอยแตกออกมาแล้วครับแต่ว่าก็ เอาใส่ไว้จังซี่ซะก่อนแล้วครับพี่น้องเพื่อจะมีตัวที่เพิ่น ยังบ่ได้แตกลงเรือออก มาอยู่ครับพี่น้อง เราก็จะทิ้งไว้จังซี่ก่อนสักพักหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับพี่น้องนะไข่อยู่นี่ที่เป็นไข่ของเฮาที่ได้อนุบาลไว้ประมาณสามขีดนะครับผม นะเฮาจะใส่คอกลักษณะแบบนี้ไว้อีกประมาณ สองถึงสามมื้อนะครับพี่น้องนะครับ แต่รู้สึกว่าคอกเฮากับบ่ทันได้ว่าบ่ถือว่าใหญ่ครับพี่น้องแต่เป็นการเลี้ยงอนุบาลไว้ เพื่อตัวของเพิ่นประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์เฮาจังจะย้ายเพิ่นไปอยู่ มุ้งลวดที่มีขนาดใหญ่นะครับ ขนาดที่กว้างกว่านี้นะครับเป็นการเลี้ยง แบบวงแคบๆซะก่อนนะครับพี่น้องเพื่อให้ตัวตั๊กแตนเฮานะครับ กินอาหารได้ดีนะครับพี่น้องก็ เหตุผลก็คือว่าเฮากำลังเร่งผลิต มุ้งลวดที่เป็นขนาดใหญ่อยู่ครับพี่น้องนะหลังจากที่ตัวเพิ่น ได้ประมาณจักสองถึงสามอาทิตย์แล้วเฮาก็จังสิเปลี่ยนให้เพิ่นมาอยู่โรงเรือนที่ใหญ่ๆแล้วครับพี่น้องนี่ครับ นี่นะครับก็รู้สึกว่า เศษหญ้าเศษใบตองเฮาก็ยังบ่ถือว่าหลายครับพี่น้องนะครับ ความชื้นก็ยังบ่ ถือว่า มียังถือว่าแห้งดีอยู่ครับพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ใดนะครับที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ว่าตั๊กแตนเฮาเป็นหยังคือตายเป็นหยังคือ บ่เจริญอาหารเป็นหยังคือ ออกไข่มา แตกออกจากไข่มาได้มื้อสองมื้อหรือว่าได้เจ็ดมื้อนี่ตายนะครับ ก็อาจจะมีหลายๆสาเหตุนะครับพี่น้องนะครับ สาเหตุหนึ่งก็คือหนึ่งแมลงหรือว่ามดนะครับมากินมาเจาะเพิ่นนะครับ สองก็คืออาหารของเฮานะครับมีสารเคมีมีสารปนเปื้อนบ่นะครับ สามนะครับพี่น้องก็เบิ่งนะครับเบิ่งขี้เบิ่งมูลเบิ่งเศษอาหารของเพิ่นนะครับ ก็ว่าขี้ของเพิ่นหลายบ่ทับถมกันเกินไปบ่นะครับถ้าเกิดว่าทับถมกันหลายนะครับก็ติดเชื้อโรค มีความชื้นก็ติดเชื้อโรคเชื้อราได้ง่ายนะครับก็เฮ็ดให้ตัวตั๊กแตนเฮา นะครับ ตายได้ง่ายนะครับสามสี่นะครับผม ก็เป็นการที่เฮาให้อาหารเพิ่นได้เหมาะสมเพียงพอ ต่อการที่เพิ่นกินบ่นะครับแต่ละมื้อนี่เพิ่นตั๊กแตนเฮาก็กินเบิดมื้อนะครับพี่น้องเนี่ย ข้อสำคัญอาหารของเพิ่นนี่อย่าให้ขาดนะครับ เอาให้มันกินอยู่ตลอดเวลานะครับกะเบิดเฮาก็เปลี่ยนนะครับเติมเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะ แต่ส่วนมากแล้วก็เฮาสิให้ตอนเช้ากับตอนแลงนะครับพี่น้องก็ให้เพื่อไว้กะว่าให้เพิ่นกิน เบิดมื้อเบิดคืนนะครับก็ตอนเช้ามาหรือตอนแลงๆเฮาก็มาเบิ่งนะครับ ก็มาเบิ่งว่า สิ่งรอบข้างหรือว่ามี สิ่งอันอื่นอันใดมา รบกวนเพิ่นบ่นะครับ ก็สามสี่อย่างเหล่านี้นะครับเฮาเฮาก็ พยายามตรวจสอบพยายามหมั่นเบิ่งนะครับพี่น้องตรวจสอบเบิ่งดีๆนะครับว่าตั๊กแตนเฮา ขาดสิ่งใดไปนะครับเฮาก็ต้อง รีบแก้ไขปรับปรุงนะครับ ส่วนอากาศนะครับพี่น้องตั๊กแตนเฮานี่อีกข้อหนึ่งก็คือข้อสำคัญก็คือหนึ่งอากาศนะครับพี่น้อง อากาศของเฮานี่เป็นอากาศที่แบบ เฮ็ดให้ตั๊กแตนเฮาโล่งๆนะครับพี่น้องอย่าเฮ็ดให้ ตั๊กแตนเฮามีความมืดความชื้นนะครับ อากาศที่แสงแดดนะครับพี่น้อง แต่พวกง่ายๆก็คือว่าตั๊กแตนเฮานี่มักแสงแดดนะครับบ่มักอากาศที่ครึ้มบ่มักอากาศที่ชื้นนะครับพี่น้องนะครับของผมนี่ก็จะเลี้ยงอยู่ ลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องนี่นี่คือเป็นโรงเรือน นะครับข้างบนนี้ผมก็จะบ่ให้แสงเพิ่นลงมาหาตั๊กแตนเท่าไหร่นะครับ พอเหมาะสมควรนะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องเบิ่ง รอบข้างห้องก็เป็น ทุ่งนานะครับพี่น้องอากาศมันโล่งครับพี่น้องกลางคืนนี่ผมก็จะเอาผ้าสแลนนะครับผ้าสแลนสีดำมุงอ้อมรอบข้างนะครับเพื่อ ป้องกันฝนหรือว่าป้องกันจากสารเคมีป้องกันแมลงต่างๆช่วงกลางคืนเพิ่น มารบกวนตั๊กแตนนะครับพี่น้องนะฮะ ก็เข้ากับคิดประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับก็มืดหลายก็บ่ดีครับพี่น้องต้องให้อากาศเพิ่นถ่ายเทแน่นะครับก็ช่วงกลางวันนี่ก็เปิดอากาศห้องก็สิโล่งนะครับร่มเย็นถ่ายเทได้สะดวกนะครับช่วงกลางคืนเขาก็ยังจะปิดนะครับถ้าเกิดว่ามีใดนะครับมีการฉีดยาฆ่าหญ้าหรือว่ามี การ หว่านปุ๋ยหว่านฉีดยาต่างๆนี่คันมี สารเคมีต่างๆนี่เราก็จะเอาผ้าสแลนนะครับมามุงกันไว้เพื่อตั๊กแตนเราสิได้ บ่ติดเชื้อหรือว่าบ่ติดสารเคมีที่เพิ่นฉีดออกเข้ามานะครับพี่น้องนะฮะ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งสำคัญก็ที่ผมบอกที่ผมแจ้งไปพี่น้องนะครับก็พยายามเบิ่งนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างเนี่ยคือมดนี่ครับพี่น้อง มดเพิ่นจะมานำเชือกที่เฮาดึงไว้จังซี่แหล้วครับพี่น้องนี่ พยายามหายาหา ชอล์กมาขีดไว้นะครับพี่น้องไว้ให้มีแมลงมาไต่มารบกวนนะครับ นี่ครับ ตัวตั๊กแตนเฮาประมาณช่วงประมาณนี้เพิ่นสิดูแลได้ยากครับพี่น้อง ส่วนมากแล้วคันเกิดว่าผู้ใดดูแลได้นี่คันเกิดว่าผ่านไป สองสาม อาทิตย์เพิ่นบ่ตายนี่ก็ถือว่า ปลอดภัยแล้วครับพี่น้องส่วนมากแล้วที่เห็นกันหลายๆก็คือตายช่วงประมาณนี้แหละครับช่วงประมาณออกจากไข่ประมาณ สองถึงสามมื้อถึงเจ็ดมื้อนี่ครับเพิ่นสิตายครับหลายๆสาเหตุก็ พี่น้องก็พยายามแก้ไขกับเบิ่งนะครับก็ตรวจสอบ เรื่อยๆนะครับพี่น้องนะครับ การเลี้ยงตั๊กแตนของเฮาก็เฮาก็พยายามอย่า ปล่อยปละละเลยหลายครับพี่น้องก็ให้ต้องตรวจสอบต้อง ระวังแน่ๆเรื่องอาหารของเพิ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเอาหญ้าที่เพิ่นมีสารเคมีเป็นฉีดยาอยู่ข้างๆบางเทื่อ เฮาว่าเฮามั่นใจว่าบ่มียานะครับแต่ว่าบางเทื่อ สารเคมีนี่ละอองของ รัศมีที่เพิ่นฉีดนี่มันไกลกันกับหญ้าที่เฮาเอามาให้ตั๊กแตนนี่บางเทื่อมันก็มีความเสี่ยงได้คือกันนะครับพี่น้องนะครับเฮาก็ต้องระมัดระวังอย่าไปเสี่ยงนะครับพี่น้องนะครับตัวใดที่เฮาบ่มั่นใจที่เฮาบ่ บ่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เฮาก็อย่าเอามาให้เพิ่นกินนะครับถ้าเกิดว่าตั๊กแตนเฮาตายแล้วนี่ เฮาก็สิเสียหายเฮาครับพี่น้องเพราะว่า ก็ตั๊กแตนเฮากว่าที่เฮาสิเอาไข่เพิ่นมาได้นะครับคือช่วงนี้การตลาด ราคาตลาดกับไข่ของเพิ่นนี่ก็ราคาที่สูงอยู่ครับพี่น้องนะครับ พี่น้องก็พยายามเลี้ยงพยายามศึกษาพยายามเพาะพันธุ์ให้ได้นะครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้หลายๆคนนะครับที่ตอนนี้กำลังจะคิดอยากจะเลี้ยงหรือว่าคิดอยากจะ เลี้ยงไว้เป็นรายได้เสริมนะครับ ก็สิ่งสำคัญกับที่ข้างต้นที่ผมได้กล่าวมานะครับพี่น้อง รักษาสิ่งที่ผมสี่อย่างสามอย่าง หาอย่างที่ผมได้ อธิบายไปนี้พี่น้องคิดว่าพี่น้องคงสิ เลี้ยงตั๊กแตนได้ง่ายแล้วครับพี่น้องนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ให้ความรู้ในพี่น้องผู้ใดมือใหม่นะครับหรือว่าผู้ใดที่ มือเก่าหรือว่ามือที่เพิ่นชำนาญแล้วก็ เพิ่นอาจจะมีความรู้ที่ดีกว่านี้กันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมอยากให้พี่น้อง อยากแนะนำพี่น้องนะครับว่า เฮาใส่ มุ้งอิหยังที่ให้ตั๊กแตนเฮาบ่ บ่กัดบ่ขาดง่ายนะครับพี่น้องก็สังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ บางบางคนหลายๆคนครับก็ใส่ ผ้าได้ใส่ตาข่ายที่แตกต่างกันไปนะครับ บางคนก็ใส่ผ้าที่เป็นผ้ายางเขียวก็มีครับพี่น้องผ้าไนลอนนะครับก็แล้วแต่พี่น้องนะครับก็แล้วแต่ความสะดวกหรือว่า ทรัพยากรที่พี่น้องมีนะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับพี่น้อง นะครับ ผ้านี้เราต้องใส่ผ้าที่มีความเหนียวความทนจักหน่อยนะครับตาก็เป็นตาที่ๆน้อยๆนะครับพี่น้องเพราะว่า ก็ช่วงที่ตั๊กแตนออกมาประมาณนี้ช่วงมือถึงสองอาทิตย์ช่วง เจ็ดมือถึง ถึงสองมือถึงสองอาทิตย์นี้ตั๊กแตนเราอาจจะยังบ่ทันได้ ทันได้กัดทันได้แขะเป็นหรอกครับพี่น้องช่วงนี้ก็คือมันยังน้อยยังอ่อนอยู่ครับพี่น้อง ก็ช่วงที่เพิ่นสิกัดเนี่ยคือช่วงที่เพิ่นกำลังมีปีกแล้วครับพี่น้องมีปีกแล้วก็ตัวที่แข็งนะครับพี่น้องตัวที่มีปีกตัวที่มีขามีแขนที่แข็งแรงนะครับ แต่ช่วงนั้นแหละครับพี่น้องเพิ่นสิกันเพิ่นสิแหนเพิ่นสิกัดมุ้งเฮาครับพี่น้องนะครับ ก็เกิดว่าผู้ใดที่ใส่มุ้งที่บ่มีความทนบ่มีความเหนียวนะครับ ตั๊กแตนเฮาส่วนมากแล้วสิออกครับสิกัดออกจาก มุ้งที่เฮาเลี้ยงนะครับตาที่ที่ที่นะครับตาที่ที่ที่นี่เพิ่นสิกัดได้ยากครับส่วนตาใดที่ห่างๆนี่ครับพี่น้องก็ระวังนะครับพี่น้องมันระวังสิออกช่วงนั้นแหละครับ ก็เกิดว่าเฮาเลี้ยงได้หลายแล้ว กลางคืนเราบ่ได้มาเบิ่งเที่ยนังเที่ยนะครับพี่น้องมันก็อาจสิกัดออกนะครับ กัดออกแล้วผลผลิตที่เราได้มาก็บ่คุ้มแล้วครับพี่น้องพยายามหา มุ้งที่มีความถี่ความหนาความเหนียวเหนียวนะครับพี่น้องอยากแนะนำให้เป็น กับผมก็อยากแนะนำให้พี่น้องเลี้ยงเป็นมุ้งลวดตาคันทุดีสามสิบสองนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าผมเลี้ยงมานี่ผมรู้สึกว่ามันทนนะครับพี่น้องนะครับก็สิ่งที่ผมแนะนำนี่พี่น้องอาจจะ บางคนอาจจะว่ามัน มันแพงนะครับมีราคาแพงนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมแนะนำผมว่าราคาแพงแต่ว่ามันก็คุ้มนะครับพี่น้อง ก็มันสามารถเลี้ยงได้หลายรุ่นหลายชุดเลยครับพี่น้องมุ้งลวด ที่เป็นตาสามสิบสองนะครับ ส่วนผ้าตัวอื่นก็สามารถเลี้ยงได้บ่ก็เลี้ยงได้ครับพี่น้อง ก็เลี้ยงได้คือกันครับแต่ว่า ความทนทานมันอาจจะบ่สู้ตัวที่ผมแนะนำนะครับพี่น้องนะครับ กับผมก็มีสิ่งดีๆที่แนะนำให้พี่น้องนะครับผู้ใดที่อยากเลี้ยงมือใหม่นะครับที่อยากสนใจเลี้ยงก็ลองศึกษาเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดสนใจหรือว่าอยากได้ไข่ตั๊กแตนหรือว่าอยาก ได้มุ้งลวดนะครับของผมฟาร์มผมนะครับก็มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับเด้อนะฮะ ก็เป็นการส่งทั่วประเทศแล้วครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปหน้าก็สิมาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ